เร็วเหอะ จมแล้วบอก จมขี้เลนไปครึ่งขาแล้วเร็วๆ
สวัสดีครับวันนี้เราก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับกะพงบุฟเฟ่นะครับแมตช์นี้นะครับแมตช์พิเศษกะพงแน่นๆที่ประชาอุทิศนะครับกับกะพงคนใจถึง โดยพี่เอนะครับพี่เอจัดแมตช์นี้รับรองปลาแน่ๆแต่เมื่อเช้าอุปสรรคมันเยอะจริงๆ จากที่เห็นนะครับ เละสุดๆเดี๋ยวเรามาดูครับว่าอุปสรรคขนาดนี้อย่างที่รู้นะครับว่ากะพงอ่ะเวลาเจอฝนจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับ
เสียว หายไปเลย วันนี้ก็เปิดด้วยสแปงกี้ หัวจิก10เลยครับวันนี้เราเปิดด้วยหัวจิก10ตัวนี้ ช่วงชุลมุนละตอนนี้ต้องรีบทำเวลา
Iron Bumper มาวินปลาตอนเช้า ตัวแรก
อุ้ย มีใส่แล้ว มีไซส์ตัวนี้ โอ้โหสวยสแปงกี้820โหนได้เลยเต็มที่ไป วินหายไปเลยนี่ ครับ โอ้ยเหี้ย เลยขอบคุณครับ โอ้โหตัวนี้2 โลกว่า อันนี้เราก็ ใช้สแปงกี้อันนี้เพราะว่าบ่อมันกินตอนนี้มันเริ่มกินอยู่กลางแล้วคันสแปงกี้เนี่ยบนความยาวของมันเนี่ย7 ฟุตกว่าเนี่ยมันสามารถตีทะลุออกไปได้เลยแล้วก็กอกลับมาถ้าปลามัน จุด strike zone อยู่ที่กลางบ่อเราก็ต้องตีข้ามไปแล้วกอให้ผ่านมา ตัวนี้ได้ไซส์สวยเลยตัวนี้2 โลกว่า ปลายยางพัดเล่หัว10ยังเหมือนเดิมครับ ตอนเนี้ยข้างล่างเนี่ยอย่างเงี้ยอุปสรรคที่เจอก็คือว่าข้างล่างมันมีสาหร่าย ตีปุ๊บเนี่ยตั้งคันแล้วกอเลยลอยขึ้นมาข้างบน ไว้ดีใช่ไหม ช่วงที่จังหวะมันต้องตั้งคันสูง อันนี้เป็นข้อดีจะบอกว่าอย่างเคสอย่างเงี้ยอย่างเคสอย่างเงี้ยที่เราเจอเนี่ยคือว่า ตรงกลางบ่อเนี่ยตรงแนวที่เรากอเหยื่อกลับเข้ามาเนี่ยสาหร่ายมันสูงคันที่ยาวเนี่ยอย่างสแปงกี้อย่างเงี้ย7 ฟุตฝ่าเนี่ยพอเราตีปุ๊บเนี่ย เราตั้งคันสูงแล้วเรากอเลยเนี่ย เราต้องให้พ้นทำยังไงก็ได้ให้เหยื่อพ้นจากกอสาหร่ายตรงกลางบ่อให้ได้ถ้าหลุดมาเนี่ย โดนแต่ถ้าเรากอไปแล้วมันติดจะบอกมันเสียโอกาสมากเนี่ยอย่างคันที่ใช้เนี่ย ก็ต้องยาวแล้วตีปะสังเกตอันนี้หัวจิก10นะครับ ตีให้ทะลุเลยตั้งคันแล้วกอ ต้องให้พ้นสาหร่าย
บอกไปที่ร้านเลยบอกเราไม่ได้อยู่ร้าน ไปที่ร้านเลยครับพอดีโอ้
เป็นยังไงพี่ดับ
ไปข้างนอกครับ
สองคันแล้วนะ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่วันของเรา
บอกเราออกมาตกปลา
บิน ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ ขวาตัวนะครับ
ดีนะครับดีนะครับ
กลืนทุกตัว
ตัวนี้เป็นเฮดบัต4 กรัมนะครับตัวนี้จะพลิ้ว มันทำให้ปลายางพลิ้วเพราะเราใช้แค่4 กรัม แต่ปลาใหญ่ต้องระวัง ดูทับประจำงอโอ้โหโอ้โห
ปลาขวาตัวนะแกม ปลาไปขวาตัว
เปล่ามาซ้าย มาซ้าย ปลาอยู่ซ้ายเนี่ย
ไหนไปหรอ
นี่ไง
เอาวิ่งวิ่งนู่น
กดให้มันลงไป
ไม่ขึ้น
กด
ไม่ขึ้น
กดหัวลงไปเลยอย่าขึ้นมา
หงายท้องไปเลยเมื่อกี้
ตัวนี้ไม่ขึ้นมาติดรางวัลไปแล้ว
อย่าให้ขึ้นกดอีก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 
กดมันกดมันไป
เรียบร้อย เรามือสวิงอย่างเร็ว โอ้โหสวยงามมากอันนี้3 โลกว่า
บอกแล้ว ตัวนี้ คืนแน่นอน มัน ตามแข็งแรง เห็นไหม บอกแล้วทรัพแจมคันเจยานี่พัตเล่2 นิ้ว ยกหัวจิก4 กรัม ดูดปุ๊บเข้าไปเลย เข้าไปเลยหัวจิก4 กรัม ฮะแน่นอนนะ คันสำหรับเหยื่อยางแล้วก็เหยื่อยาง หยอด บุฟเฟ่ไซส์นี่หายากนะเนี่ย ตัวไหนแน่วะ โอ้โหไม่มีเลยเฮีย โอ้ไม่มีไม่เอามาเลยวะ
เฮ้ยโอ้ยคงดำแบ็คแบ็ค ดำปีเลยตัวนี้ แม่ที
คู่เลย
กระพงดำ ตัวนี้ดำปีเลย
คู่เลย
คิดว่าแบ็คแบ็คี
ดีบ
นี่ก็ เงียบๆเปลี่ยน ใช้ปลั๊กใหญ่ตีครับตัวนี้ เล่นสแปงกี้อันนี้8 20เหาะกระเด้งกระเด้ง ตัวนี้โอ้โหสวยเลย แบ็คแบดแบ็คแบด อุ้ย ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว พระประจำสำแดงเดชแล้วแม่รอคอยเวลานี้มานานสายตวง โอ้ยออกไปเลิกเลย โอ้โหทับก็โดน
ไม่ไหน
ทำไม่ใหญ่เบ็ดเล็กกัน
มา โอ้ยโมฟ้า
รอบ
Devil Tadpole ลูกอ๊อดนรกอันนี้ prototype วันแรกเลยเอามาลองจากที่ ตัวอย่างออกมานะครับนี่โดนพร้อมกันกับโอมคนละตัวเลยไม้แรกเหมือนกันเลย
นี่ก็ไม้แรกเหมือนกัน
ค
คนละไม้ตีคนละที
ือรู้ว่าปลาลักษณะเนี้ยทรงเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยอืดๆอย่างเงี้ยมันกินเนี่ยแอคอย่างนี้แหละลูกอ๊อดนรกตัวนี้แหละ สำเร็จแล้วรู้เลยว่าวันนี้โมมาตัวนี้แหละ Devil Tadpole หางมารนะครับนี่หางเป็น devil
ตัวนี้ โอ้โหสะใจจริง โอ้โห หลุดพอดีตัวนี้ นี่เลย
Devil Tadpole ครับ พร้อมกันคนละไม้ไม้แรกเลย
นี่ก็ไม้แรกเหมือนกันตัวนี้
ปลาทรงนี้ไม่รอด Devil Tadpole
เหยื่อเล็กไม่ได้หมายความว่าจะตกแต่ปลาเล็กนะ ตัวนี้ก็มี3 โล
นี่ดูหางมารตัวนี้สั่นลิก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 นี่แข็งแข็งอย่างนี้แหละเหยื่อตัวใหม่เจอกัน Devil Tadpole เดี๋ยวลองดู
โอ้โห สวยงาม เราไม่มีสวิงแล้ว อื้อหือ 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 อ่ะ โดนอีกแล้ว ช่วงชั่วโมงโอ้โหกินจนสุดเลยครับตัวนี้ Devil Tadpole นะครับ โอ้โหเดี๋ยว กินลงหูรูดเลยอ่ะ สุดยอดจริงอันนี้ คันเราก็ ตอนนี้ทับประจำแล้วนะครับ
หวานนะจ๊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 ะ
ไปวิ่ง ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ ปลาแรงดีจริงๆ
เออมันเค็มนะ
อุ้ยไม่ถึง โอ้โหสวย ค้าง ลงตก
Devil Tadpole yes ปลาทรงนี้นะ Devil Tadpole นะครับ ลูกอ๊อดนรกหางแข็งๆหาง devil อย่างนี้
Devil Tadpole ยังกินอยู่ยังกินอยู่ มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว หลงไปตีตัวอื่นตั้งนาน กลับมาตีตัวนี้กินอีก นี่เลย โอ้โหกินจริงๆอ่ะ โดนสุดคอนี่2ตัวแล้วนะ กินจริงจังมาก เจอกัน Devil Tadpole มิคอ มันดีมากจริงๆ Devil Tadpole นี่ เอาไว้เก็บตอนที่มันเนี่ยช่วงเนี้ยมันเงียบมากๆเลยอ่ะแล้วมันก็ยังตอบสนองอยู่ดีที่สุดเลยคือตัวนี้ผมก็ยังพอที่จะแคะเก็บได้ นี่ ของจริงเลย ไม้เดียว
ตีตั้งนาน เฮ้ยมันใส่ข้อแรงเลยนะ
พัดเลยอ่ะ โอ้ยเห็นสวิงยังกลัว
ยกแล้วไม่วิ่งปึ๊ดเลย
เว้ยโคตรฉลาดเลยอ่ะ เรียบร้อย แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้ เล่นคัน Thunder Roll 42 เป็นหลักเลย วันนี้ไม่ค่อยกล้าเอาชุดเล็กลงเพราะว่าปลาใหญ่มันเยอะมากสายหน้าก็ 30 สายหน้า 20 ยังไม่กล้าใช้เลยวันนี้ตีแหลกเลยคัน Thunder Roll ครับ ตีทั้ง กระดีเล็ก ยางเล็กกอปลายางเคาะปักคันเดียวนี่แหละลุย ละเกือบ20 ตัวละเก็บไปเรื่อยๆ อยู่หน้าบ่อย5 ตัว
การลุยกระพงคนใจถึงวันนี้นะครับ
ใช่
ก็สรุปว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า อากาศมีส่วนสำคัญในการลุยกันเมื่อเช้า ก็เห็นว่าเละเทะมาก
เละเทะเละมาก
แล้วผมก็คิดมากไปวางแผนผิดตอนเช้าไม่ได้ป่าเช้าเลยคือ ผมเริ่มทุกคนตีพาเล่หมดตีพาเล่หมดก็อยากแตกต่าง แล้วรู้ว่าปลาที่นี่มันใหญ่อ่ะ
ใหญ่แต่ก็ใหญ่จริง
ใหญ่จริงเราก็ผมใช้นี่เลยไจโรสตาร์ตัวใหญ่ตีไปตีนานมากก็ยังมั่นใจว่ากิน แต่ก็ไม่ได้ตัวนะครับ ก็สุดท้ายก็ ผิดพลาดนะครับตอนเช้าไม่ได้ปลาเลยแต่ว่าก็มางัดแงะกันตอนหลังใช้คันเล็กๆคันน้อยแล้วก็
ใช่
Devil Tadpole เนี่ยคือเป็นตัวที่เราทำมาเพื่องัดแงะเลยเดี๋ยววันนี้โอมจัดแจงได้สุดยอดมากเดี๋ยวจะให้โอมเล่านิดนึงว่าเทคนิคที่เราใช้วันนี้อะไรบ้าง
ก็หลังจากที่หมดประชาไปปุ๊บเราก็ต้องเล่นเหยื่อที่มันหลากหลายเล่นเหยื่อเล็กและเหยื่อ Devil Tadpole เนี่ยที่เรากำลังจะมาเนี่ย
ต้องใช้คันให้เหมาะ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเกิดมันไม่เหมาะอ่ะมันจะออกแอค
ออกแอคไม่เต็มที่ของมันใช่
ไม่เต็มที่และทำระยะไม่ได้นะครับ
ทำระยะไม่ได้
ก็
ต้อง
คันที่เราใช้ก็จะเป็นพวกคันพวกในตระกูล
คันเล็กๆใช่
light คัน UL นี้นะครับ
ก็คันที่ใช้เราก็วันนี้ที่หลักๆเลยจะเป็น Thunder Roll 42
ทันเดอร์โลเพราะทันโลมันเครียดลมได้นะครับแล้ว
ใช่แล้วก็
ก็ทับแจมเราจะ
ใช่
ได้ในบางจังหวะแต่เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับโอเควันนี้
คือเราเอาคันมาหลากหลายเพื่อให้ตกตามสภาพอย่างเงี้ยไล่อุปกรณ์เราครบแล้วก็เหยื่อเราพร้อมอย่างเงี้ยเราก็ไล่ได้
ให้แมทช์กับคันแล้วมันจะ
ใช่ให้แมทกัน
ผลจะออกมาได้ตามที่ต้องการวันนี้ก็ขอลาแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คราวหน้าครับ
เรื่องใหม่
สวัสดีครับ